และท่านพระครูก็ทำพิธีเสร็จแล้วนะครับสวดไปเรียบร้อยแล้วท่านพระครูตะกี้ท่านสวดบทอะไรมั่งนะครับ
เมื่อกี้ก็เป็นพระปริตร
อืม
สิบสองตำนาน
ครับ
ครับผมโดยเฉพาะก็จะมีส่วนของที่หลักๆก็จะมีรัตมงคลสูตรรัตนสูตรนะครับ โพชฌังคปริตรแล้วก็วัต อาตานาทิยปริตรนะครับก็เป็นว่าด้วยเรื่องของการไล่เสนียดจันไรแล้วก็เป็นการปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ออกไปนะครับเป็นพระปริตรที่ป้องกัน
อืมท่าน
ซึ่งเป็นพุทธคุณ
ครับครับแล้วอันนี้ไม่ผิดเอ่อทำวินัยเหรอครับท่านการมาทำน้ำมนต์เนี่ย
นะครับผม การทำน้ำมนต์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ผิดพระวินัยนะพระองค์ไม่ได้ทรงสั่งห้าม นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็มีที่มาจากในสมัยพุทธกาลนะครับที่เมืองไผ่สาลีหรือเมืองไวสาลีเนี่ยมีการ โรคหาลงนะครับมีการติดโรคระบาดเยอะมากจนมีคนตายแล้วก็มีอมนุษย์เข้ามาสุดท้ายเนี่ยมีคนไปทูลขอพระเจ้าให้พระองค์ทรงช่วยพระองค์ก็เลย อารัธนาบทพระปริตรนี่แหละก็คือรัตนสูตรในการที่จะป้องกัน บัดเป่าบัดเป่าสิ่งไม่ดีทั้งหลายออกไปแล้วก็ให้พระอานนท์ไปพรมรอบเมืองจน
อ๋อ อ๋อ
โรคหานี้เบาบางลงหายดี
อันนี้อยู่ในอยู่ในพระไตรปิฎกเลยครับอาจารย์เออผมเคยอ่านในพระไตรปิฎกครับท่านครับอันนี้ถามท่านจริงนะครับ
ในพระไตรปิฎกครับโยมเป็น
แล้วอันนี้ไม่เป็นเรื่องของการงมงายเลยครับท่าน
พระองค์ตรัสบอกว่าต้นไม้ก็จะมีทั้งแก่นมีทั้งกระพี้ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นกระพี้แต่จริงๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของในพุทธศาสนาเพราะอะไรเป็นการสร้างความเชื่อความเชื่อมั่นนะครับในความศรัทธาบุคคลใดที่มีความเชื่อมั่นเนี่ยบุคคลนั้นก็จะมีกำลังจิตกำลังใจที่ดีขึ้นเมื่อเรามีกำลังใจที่ดีขึ้นแล้ว
อืม
เราจะมีสติมากขึ้นเมื่อเรามีสติการที่จะระวังป้องกัน
อืม
โรคภัยไข้เจ็บในการปฏิบัติในการใช้ชีวิตก็จะดีขึ้น
อืม
นั่นเอง
ครับแล้วท่านท่านจะจะแจกแจกไงครับแจกเอ่อประชาชนทั่วไปที่มารับได้เลยใช่ไหมครับท่าน
อันนี้ก็ใครที่ต้องการก็มารับได้เลยแล้วก็มีผู้ป่วยบางส่วน
ครับ
ที่ทางกลุ่มอาตมาก็คือกลุ่มพระธรรมซึ่งตอนนี้ก็มีหน้าเฟซอยู่นะครับเป็นกลุ่มพระธรรมเป็นการรวมกลุ่มของคณะสงฆ์
ครับ
จำโดยท่านท่านอาจารย์พระมหาอาทิตย์ นะครับวัดอรุณราชวรารามแล้วก็กลุ่มคณะสงฆ์ กลุ่มเด็กๆนะครับโยม
ต้องต้องค่อย add ไลน์ไหมครับท่านต้อง
มาช่วยกัน
add ไลน์อะไรหรือเปล่าครับ
ในเฟซครับอยู่ในเฟซ
อ๋ออยู่ในเฟซนะครับ
ครับก็อันนี้เนี่ยรวมกลุ่มกันเพื่อรับบริจาคแล้วก็ร่วมกันจัดซื้อถังออกซิเจนแล้วก็
อืม
ยาบางส่วนพวก ฟ้าทลายโจรยาแก้ไอเนี่ยไปช่วยผู้ป่วยที่ติดเตียงที่ติดโควิดแล้วยังรอเตียงอยู่ยังไม่ได้รับการติดต่อ
แล้วพระครูคิดว่าพระครูจะทำต่อเนื่องไหมครับโครงการน้ำเนี่ย
ไปเรื่อยๆครับโยมตามกำลังไปเรื่อยๆแต่ก็จะไม่หยุดนะครับก็จะทำจนถึงที่สุดจนกว่าโรคโควิดจะหายไป
ครับ อืม
นะครับครับ
แล้วท่านคิดว่าน้ำมนต์ที่ทำเนี่ยหยุดเชื้อนี้ได้ไหมครับท่าน
อันนี้นะครับเอ่อถ้าตามเอ่อก็ดูในสองแง่นะครับโยมอ่าอย่างแรกเนี่ยเรื่องของอภินิหาร ถ้ามองในแง่ของเรื่องอภินิหารก็เป็นการนำพุทธคุณนะครับปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี เพราะโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายก็ถือว่าเป็นกรรม แต่นั้นเนี่ยการที่นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพุทธคุณเนี่ยมาคอยปัดเป่าเพศภัย สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ซึ่งเป็นกรรมที่ไม่ดีเนี่ยเป็นการผ่อนปรนกรรมของเราเนี่ยให้มันลดน้อยถอยลงหรือให้มันเบาบางลงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทางอภินิหาร แต่ถ้าทางการแพทย์หรือทางหลักวิทยาศาสตร์ การน้ำมนต์นั้นเนี่ยเป็นเรื่องของศรัทธา บุคคลใดที่มีศรัทธาแล้วเนี่ยบุคคลนั้นก็จะมีกำลังจิตกำลังใจ ทางการแพทย์ เขาบอกแล้ว ถ้ากำลังร่างกาย ร่างกายเราเนี่ยสัมพันธ์กับจิต เมื่อไหร่ที่ใจเราดีมีกำลังใจโรคภัยร้ายแรงแค่ไหนก็ยังบรรเทาหายได้นะครับ แต่บางคนเนี่ยถ้ากำลังใจไม่ดี แม้ไม่เป็นอะไรก็ยังป่วยได้ ดังนั้นก็ถือว่าถ้าเป็นทาง อภินิหารก็คือใช้พุทธคุณ แต่ถ้าเกิดเป็นทางการแพทย์ทางการแพทย์นะครับ
ครับ
หรือทางวิทยาศาสตร์ก็คือเป็นการสร้างเสริมกำลังใจเพื่อให้กำลังใจดี มีกำลังที่จะไปต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
นะครับ
งั้นสรุปง่ายๆนะครับท่านผู้ฟังถ้าเผื่อท่านมีน้ำมนต์แล้วเนี่ยซึ่งน้ำมนต์เนี่ยท่านพระครูท่านก็แจกฟรีนะครับมาแวะรับได้นะครับที่วัดอะไรนะท่าน
วัดพรหมวงศาราม หรือวัดหลวงพ่อเณรครับ
อ๋อวัดหลวงพ่อเณรที่ห้วยขวางนะครับมารับฟรีนะครับแล้วท่านถ้ามีตรงนี้ท่านก็ปลอดภัยแล้วครับให้คิดว่าเมื่อไหร่เราปลอดภัยจากเชื้อโควิดโควิดไม่เข้ามาหาเราเราก็มีเวลาทำมาหากินมีขวัญกำลังใจนะครับขอบพระคุณกราบขอบพระคุณท่านพระครูมากนะครับที่ทำพิธีการน้ำมนต์ในครั้งนี้ครับ
ครับ
ขอขอบคุณครับท่าน
เจริญพร
สาธุ